อีเทียนหยดมันมีความฝันเจ้าค่ะ หมายตีตาให้กะหรี่ที่มีเสียอะไรทั้ง
ที่เห็น ในค่ำคืนที่ฟ้า นั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป
เสียงมาเสียงมา เสียงอีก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  โอ้โห
ถ้ามันยังไม่ท่วมท้นก็กรี๊ดออกมาเองได้เลยล่ะ
โอ้โห ครับและนี่คือบางกอก คณิกานะครับกับสามสาวนักแสดงดังของเรานะคุณอิงฟ้าวราหะคุณก้อยอรัชพรและน้องชาร์เลท วาศิตานะครับ
ค่ะ
แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับขอเชิญพี่อ้อมพิยดา ขอเสียงปรบมือให้พี่อ้อมด้วยนะครับ คุณก้องพิยาเพิร์ลสัจกรและพี่รัศมีแขด้วยนะครับเชิญเลยครับ
ตัวแม่มาแล้วตัวแม่มาแล้ว
นี่ ทีมนักแสดงของเรานะและยังไม่หมดนะครับขอ ต้องขอขอบคุณ
สำคัญที่สุดเมื่อสักครู่นี้ที่เสียงกรี๊ดดังมากๆเลยนะคะ
ครับ
ผู้สร้างสรรค์เพลงนำในบางกอก คณิกาขอเสียงปรบมือดังๆให้กับมิลลี่หน่อยได้ไหมคะ แต่มันยังไม่หมดแค่นี้ทุกคน
ใช่ครับทีมผู้สร้างสรรค์ก็สำคัญนะครับขอเรียนเชิญอีกสองท่านนะครับพี่สันสีแก้วหล่อและพี่เกดพิมมาดาครับขึ้นมาร่วมพูดคุยนะครับเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้กับเรานะครับ
ค่ะ นี่คือตัวจริงในวงการบันเทิงไทยนะคะพี่เกดนี่คือเขียนบทละครได้รับรางวัลมือรางวัลเยอะแยะมากมายแล้วพี่สันสีแก้วหล่อปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับบางกอก
เรียนเชิญนะครับ
คณิกาหน่อยค่ะ ถือว่าเป็นการทำงานที่ตื่นเต้นมากๆ แค่เปิดตัวก็ตื่นเต้นมากๆ จริงๆแล้ว inspiration ของละครเรื่องของซีรีส์เรื่องนี้คืออะไรคะ
อยากพูดถึงเรื่องของผู้หญิงในสังคมที่
ค่ะ
ครับ
ถูกกดทับจากทั้งระบบทั้งผู้ชาย ซึ่งแปลกที่มันมัน timeless ด้วย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็ยังเป็นแบบนี้
ก็ยังอยู่ค่ะ
ทั่วโลกก็เป็นแบบนี้
อือฮึ
เราเลยอยากพูดถึงสิ่งนี้ว่าแล้วถ้าผู้หญิงพวกนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขามีความฝันที่เกินกว่าฝัน ฝันที่ใครๆเขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก แต่มีแต่พวกเขาเท่านั้นที่บอกว่าเขาจะทำให้ได้
ครับ นอกเหนือจาก Inspiration แล้วคอนเซ็ปต์คร่าวๆของเรื่องนี้หน่อยครับ
เอ่อเราก็เลยเลือกเลือกเอ่อใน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 ยุคสมัยที่เราเลือกมาก็เป็นยุคที่ยังมีทาสอยู่
ค่ะ
ครับ
และยังมีเอ่อ ใช้คำว่าอะไรนะ
การศาสตร์ชอบการสื่อสารของผู้กำกับกับนักแสดง
อ่าใช้ใช้คำ อ่าอ่านะ
ไอทอล์ก
ใช้คำว่าในยุคที่มีทาสแล้วก็เป็นกะหรี่ที่ถูกกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
แต่จัดว่าเป็น กลุ่ม
คำนั้นไงเมื่อกี้ที่พี่เขานึกไม่ออกอ่ะ
จัดจัดว่าเป็นกลุ่มคนที่ต่ำที่สุดในสังคมยุคนั้น
อ่าค่ะ
ไม่สามารถทำอะไรได้เลยที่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 ถูกต้องที่คนอื่นทำได้
อืม
และ ก็มาดูเขาทั้งสามคน ต่อสู้เพื่อจะหนีจากสิ่งที่ต่ำที่สุดนี้ไปให้ได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
และในการต่อสู้ของเขาในการ ดำเนินชีวิตของเขานั้นน่ะก็จะทำให้เขาไปรู้เรื่องความหลังอะไรต่างๆนานา
ค่ะ
ในอดีตที่มันเกิดขึ้นก็ ครบเครื่องครับ
อ่า
คือแค่ตัวอย่างก็รู้เลยว่าครบเครื่องแล้วคืออะไรนำทีมโดยตัวแม่ตัวแม่ตัวมัมหลายคนบอกเอาคุณเอาตัวแม่ตัวไหนก่อนดีก็ต้องตรงกลางก่อนไหมล่ะ
นี่ พี่อ้อมเลยพี่อ้อมเลยครับ
สวัสดีค่ะ
พี่อ้อมค่ะ
เป็นยังไงครับเรื่องนี้ character ที่ได้รับครับ
เรื่องนี้รับบทเป็นหัวหน้าหมู่บ้านค่ะ
หัวหน้าหมู่บ้าน
ค่ะ
ค่ะ
และนี่ก็คือลูกๆในหมู่บ้านค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
character ของแม่
เป็นคนดีแน่ๆค่ะ
ดูแววตาก็รู้ค่ะ
character ก็ก็อย่างที่พี่สารบอกไปเมื่อกี้ว่าเราก็รับบทเป็นแม่เล้าแหละในสมัยรัชกาลที่ห้าใช่ไหมคะพี่เกด
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ มีเรื่องราวเกิดขึ้นฝ่าฟันกันต่อไป หรือจะฝ่าฟันกันไม่ได้อย่างไรก็ต้องติดตาม
อ่
อ่
อ่าเราเราบอก
า
า
มากไม่ได้เพราะถ้าบอกไปเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นงาน spoil
เออ
บอกได้แค่เท่านี้
ได้ยินแม่พูดแล้วอยากได้ยินเสียงลูกไหมคะ อ่ะ
หัวหน้าหมู่บ้านพูดแล้วค่ะ ลูกสาวคนลูกสาวคนแรกของคุณแม่ค่ะ
ลูกสาวคนแรกค่ะ
คุณอิงฟ้าเลยครับ
พี่อิงพี่อิงเลยค่ะ
อ๋อลืมว่าใส่ไหม
นี่ ทำไมคะ แม่ไม่อยากจะบอกเลย ดีใจแทนลูก แขกเยอะ
แขกเยอะ
แขกลูกเต็มเลยตายแล้วอ่ะลูกจริงๆเอาเลยลูก
ค่ะลูก
character ค่ะ
จริงๆก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทหนึ่ง character ที่รู้สึกว่าในวงการไทยอาจจะยังไม่ค่อยมีละครหรือซีรีส์แนวนี้ค่ะ เพราะว่าเป็น
ครับ
มันไม่ได้เป็นกะหรี่ธรรมดาคือเป็น
ฉันชอบความชัดเจนของเขา
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ดีค่ะอิงฟ้า
ชินแล้วชินแล้ว
เลยค่ะ
ชินแล้วเราพูดคำนี้ไปจนเป็นเรื่องชินสำหรับพวกเราแล้วค่ะ
คือเป็น โสเภณีค่ะที่มีความฝัน
เออ
เขามีจุดมุ่งหมายในชีวิตว่านอกเหนือจากการที่เอ่อเป็นโสเภณีที่เป็นอาชีพของเขาแล้ว กับพ้องเพื่อนอะไรเงี้ยก็คือจะอยู่เรื่องมันจะดำเนินจะดำเนินไปด้วยความฝันแต่ละคนที่แตกต่างออกไป
ครับ
ส่วนของเราความฝันของเราก็คือ
ค่ะ
spoil ได้ไหมคะพี่สัน
ได้ครับ
ความฝันของ
อย่าบอกตอนจบก็พอค่ะ
เอาเอาเอาแค่ความฝันเนาะใช่ไหมคะ
ความ อย่าไปตีเป็นเลขนะคะ ความฝันของกุหลาบเนี่ยคือเขาอยากเที่ยวรอบโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่ก็จะมีเป้าหมายในการเก็บเงิน
เที่ยวรอบโลก ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ มันก็จะเป็นอีกหนึ่ง character ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ควรที่จะดูถูกอาชีพใดๆ อันนี้น่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนไทยในสมัยนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
นี่คือบทบาทที่อิงฟ้าได้รับค่ะปังมาก
แสดงว่าลูกสาวทุกคนของพี่อ้อมต้องมีความฝันหมด
ลูกลูกอะไรนะคะ
ลูกสาวทุกคนของพี่อ้อมต้องมีความฝันหมดทุกคน
ลูกสาวทุกคนมีความฝันค่ะลูกสาวคนต่อไปเลยค่ะ
อ่า ครับ
ค่ะชื่อโบตันนะคะ
ค่ะ
ลูกแขกลูก
ลูกเป็นยังไงของเพื่อนแขกของเพื่อน
แขกเพื่อน
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เอาแขก
แขกของเพื่อนค่ะชื่อโบตันก็
แขกลูกด้วย ค่ะ
เป็น กะหรี่เช่นเดียวกันที่มีความฝันเช่นเดียวกันแต่ว่าความฝันของเขาจะแบบไปเที่ยวรอบโลกแต่ความฝันของเราจะธรรมดาหน่อยเราแค่อยากจะเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง
อ่ะ
อ๋อ
ที่มีผู้ชายที่เรารัก ประมาณนั้น ก็ก็เรารู้สึกว่าจริงๆเป็นความฝันที่มันเหมือนจะง่ายสำหรับคนทั่วไปแต่สำหรับกะหรี่ในยุคนั้นมันเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะว่าการจะมีความรักหรือมีคนรักสักคนในยุคนั้นมันมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
อือฮึ ค่ะ
ค่ะโบตันก็จะเป็นความฝันทางด้านนี้
ค่ะ
จ้า
เอาใจช่วยโบตันค่ะ
โบตัน
ชาเลตยังไงสิคะพี่ยังไม่สามารถสลัดภาพเมื่อกี้ของหนูได้เลยค่ะ
ค่ะก็สวัสดีค่ะชาเลตนะคะ
character
เออ
รับบทเป็นเทียนหยดค่ะอาจจะไม่ใช่โสเภณีโดยตรงแต่เป็น trainee ค่ะ
เป็นแค่นี้
เคมีเคมี
ชาเลตชาเลตชาเลตทำให้พวกพี่ดูแย่
เป็น trainee ค่ะแล้วก็
ดูเดบิวต์มานานแล้ว
ความฝันของหนูเนี่ยก็เป็นเด็กธรรมดาทั่วไปค่ะอยากเรียนหนังสือเพราะในสมัยนั้นผู้หญิงไม่ได้ไม่สามารถเรียนหนังสือได้แต่ว่าชาว่าความพิเศษของตัวละครเทียนหยดคือเป็นตัวละครที่อาจเป็น
อ๋อ
trainee อยู่ยังไม่ได้มีการลงมือปฏิบัติ
ค่ะ
ค่
เดบิวต์เดบิวต์
กำลังรอเดบิวต์อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น
เดบิวต์โอ้โห
แบบว่าเราจะเห็นความ negative ของอาชีพเนี้ยมาเสมอ โดยที่เราก็จะพยายามหาทางออก แต่สิ่งที่เราไม่พยายามมองอาชีพนี้เป็น negative เพราะว่าพี่สาวเราเป็นคนทำ
อ่า
อื ม
เกือบดีค่ะเลย
แต่ตอนนี้อยากรู้แล้วว่าฝั่งนู้นน่ะยังไงคะ
นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งผมครับทีละท่านเลยครับน้องก้องครับ
ครับก้องวิทยานะครับรับบทเป็นคุณเกื้อครับผม
ครับ
ครับคุณเกื้อเป็น คุณเกื้อเป็นอ่าเป็นพ่อค้าครับ แล้วก็เป็นนักเดินทางครับเดินทาง
อืม
ค่ะ
ไปรอบโลกแล้วเหมือนกันครับผม
โอ
อุ๊ยอุ๊ย
้ ย แล้วอีกคนเขาก็มีความฝันเหมือนกัน
แปลว่าแปลว่า แปลว่าสองคนนี้เขาต้องมีความฝันด้วยกันไง
เหมือนกันเลย
อุ๊ย
เออ
อุ๊ยอ่ะจ้ะแค่นั้นได้แค่นั้นเลยได้แค่นั้นเลยเดี๋ยว
ได้แค่นี้นะได้แค่นี้นะ
spoil ไปกว่านี้
น้องเพิร์ลครับ
ค่ะน้องเพร์ลค่ะ
สวัสดีครับเพิร์ลครับ
ครับ
รับบทเป็นนาคครับ นาคเป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่พร้อมจะสู้และทำทุกอย่างเพื่อความรักครับผม
โอ้โห มาแนวแบบนิ่งๆอบอุ่นน่าเห็นใจเล็กน้อย
และคนสุดท้ายที่จะแนะนำ character ดิฉันคาดหวังสูงมากรัศมีแขค่ะ
นี่ พี่รัศมีแขครับ
สวัสดีครับ ไม่ได้เล่นเป็นกะหรี่นะคะเรื่องนี้ แต่ได้เป็นเพื่อนกะหรี่ค่ะ ทั้งสามคนเลยก็
ซึ่งความฝันความฝันคือ
ถ้าความฝันในชีวิตจริงคืออยากมีสามีเพิ่มอีกคนค่ะ แต่ตามกฎหมายเราไม่ได้เท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ
นะฮะในเรื่องก็จะรับบทเป็นราอันฮะก็ขอบคุณมากนะฮะสำหรับเรื่องนี้ที่ยังมีความเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส ที่แขได้สอดแทรกเข้าไปอยู่เพราะว่ามันจะเรื่องนี้ฮะถ้าใครได้ติดตามนะจะรวมถึงกฎหมายและสิทธิต่างๆไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่มองว่าทำงานต้อยต่ำแล้วไม่มีค่าในสังคมจะรวมถึงขอทาน บันดอเอง แอล จี บี ที เองในสมัยก่อนฮะที่ว่าเราพวกนี้ไม่ได้รับสิทธิ์อะไรบ้างครับแล้วก็ในเรื่องก็เซอร์ไพรส์แน่นอนนะฮะเพราะว่าขอรับขอรับทั้งเรื่องเลยแต่จริงๆแล้วคือบอกพี่สันว่าขอรุกได้พี่สันบอกว่ามันไม่ได้ครับขอก่อนที่ดีครับ
และนี่คือความสนุกเพียงบางส่วนเท่านั้นที่เราสามารถบอกได้ในบางกอกคณิกาค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ครับเชิญครับบางกอกคณิกานะฮะ อ่าแน่นอนนี่เป็น